กราบสบายดีพี่น้อง เอาไปหมดเลยเฮ้ย สบายดีเมิดสมองสบอน พบพ้อกับช่องบ่าวขวัญอีกแล้วทุกคน วันนี้พากันมาออกล่าตั๊กแตนอีกแล้วทุกคน เนื่องจากมื้อเว็นนี้มาหว่านปุ๋ย แล้วก็เห็นตั๊กแตนหลายทุกคน ก็เลยพากันมาหาจับทุกคน นี่บ่าวขวัญ <laughs> ป่าอ้อยคือเก่าทุกคน มันบ่ได้ขึ้นสูงเด้เฮ้ย กลางคืนนะ มันลงต่ำๆ นี่นะ นี่ นี่ พี้ พี้ เห็นบ่นะ เห็นบ่นะ เลี้ยว ในเกิ่งพุ้นนะ บ่ ในหลุมนะ โตบักใหญ่หนึ่ง นั่นนะ น่ะ นั่น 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 พี้นะทุกคน เบิ่งดูผู้ แตนผู้ เอาไปซะ พี้ พากันจับใส่กระตุกทุกคน กระตุกห้อยคอไผห้อยคอมัน ส่วนน้องมวยน่ะดึกไปสองตุก ของตุกน้อย สองตุกนี่สิยากทุกคน ฮะ ห้อย สากแล้วได้ บ่าวขวัญโคมหมดอีกแล้วว่าซั่น สิหมดไวแท้ เอ้า ก็มันเป็นสีเขียวเลยเฮ้ย มันเซาเป็นสีแดง เป็นสีเขียวแล้วก็เต็มแต่ว่า บ่ให้ถอดออก ทุกคน ไปละ บ่ทันได้จับซ้ำ ไปก่อน ตั๊กแตนสีเขียวๆนะมันอยากแห่ทุกคน แต่ว่ากินแซ่บ นี่มาดูทุกคน เห็นแต่ตีนมัน นี่ เห็นไผกะลี้เด้ทุกคน มาดูนี่ เห็นว่าตีนมันนี่ <laughs> จังพ่อตอนน้องมวยมา ฮ้องบ่าวขวัญมานั่น มันจับกันแบบ จับลามๆอยู่ บัดพอบ่าวขวัญมาแล้วบ่เห็น มันลี้ทุกคน มันลี้ตามใบ โอ้ย ถ้าข่อยมีตุกเดียวคือเจ้าคือสิคักเฮ้ย นี่รถใส่ตุกหนึ่ง ตุกหนึ่งหลุดลง เออ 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 ฮะ บ่ทอกระปิด <laughs> คือบ่เอากระปิดมา จับยากทุกคน น้องมวยว่าสิถือถุงมือ ลืม มาแต่พร้าวแฮง มันค่ำ กินข้าวแล้ว แล้วก็พากันลงมา เลยลืมเอาถุงมือ แต่มันถุงมือจักปุบปับปุบปับปุบปับ อ้อยมันจังบ่บาดเด้ อันนี้ใบอ้อยบาดเจ็บ ຮະ? ນະ ເພື່ອຊິຍ່ອງມືເຂົ້າໄປໄດ້ ມັນເຕັ້ນໄປກ່ອນ. ຂອງດີກໍຖືຖົງມື ໂອ້ຍ ໄດ້ຈັ່ງໄປລືມເດ້. ທຸກຄົນ ສອງໂຕ ຈັບໂຕໜຶ່ງ ໂຕໜຶ່ງບິນໄປ. ມື້ນີ້ຫຼາຍກວ່າມື້ອັນຝົນຕົກນະທຸກຄົນ ມື້ທີ່ຝົນຕົກນະ. ຮະ? ເອີ ມື້ເຮົາມາຈັບທຳອິດນັ້ນບໍ່ຫຼາຍປານນີ້ ເພາະວ່າມັນຝົນຕົກມັນລີ້. ຜູ້ ໂອ້ ຮູ້ແລ້ວພີ່ນ້ອງ ມັນຈັບແຖວລຳມັນນີ້ຢູ່ຕ່ຳໆນີ້ ນີ້ ອັນນັ້ນໄປເລີຍ ໄດ້ ເພື່ອຊິຍື່ນມືເຂົ້າໄປຮອດ ໃບມັນບາດ ມັນກໍເຈັບຕົວເນາະ. ແມ່ນໃສ່ຖົງມືຍັງວ່າຈະປັບ ຈະປັບ ເຮີ້ຍເອີຍ. ນີ້ທຸກຄົນ ຕັກແຕນອັນກິນແຊບ. ປາດ ສອງໂຕທຸກຄົນ ນີ້ ຕີງແຮງກໍຢ້ານໂຕນັ້ນໄປ. ຈັບເລື້ອຍໆທຸກຄົນເອີຍ ບໍ່ມີຢຸດ ມີຕັກແຕນຫຼາຍເດ້ ແຕ່ວ່າບໍ່ທັນໄດ້ມີໃຜຮູ້ແຖວນີ້ ມີແຕ່ເຂົາຮູ້ ມີແຕ່ຢູ່ແຖວປ່າຫຍ້າທາງເທິງພຸ້ນທຸກຄົນ ພຸ້ນ ພຸ້ນ ນີ້ ນີ້ ສອງໂຕທຸກຄົນ.
ຈາດໄປ ຈາດໄຟໄປທາງໃດກໍເຫັນທຸກຄົນເອີຍ ຕົວສູງຕົວຕ່ຳມີໝົດ. ຜູ້ ລີ້ນຳກໍມີ <laughs> ຍ່າງວົນໄປວົນມາ ເພາະວ່າມັນລີ້ທຸກຄົນ. ຍັງດີມັນຢູ່ໃນໃບໄມ້ນະ ມັນລີ້ ລີ້ເກັ່ງ. ຈັບກໍລະວັງ ເອະ ອໍ ບິນຕຳຕາ. ມັນຄືບິນແມ່ນແທ້ ໃຊ່ນີ້ ມັນໄດ້ໃສ່ຜ້າປິດປາກ. ແຖວຕ່ຳແຖວສູງມີໝົດ. ນ້ອງມວຍຊິຊ້ານຳແດ່ ເພາະວ່າຕານະແນມຫາຕັກແຕນທຸກຄົນ ມັນບິນໄປ ມືນະຍັດເຂົ້າກະຕຸກ. ດູນີ້ທຸກຄົນ ເຫັນແຕ່ຕີນ ມັນລີ້. ເຫັນຢູ່ເຮີ້ຍ ເຫັນຢູ່. ຫຼັງຈາກເລີກງານທຸກຄົນ ປັ້ນເຂົ້າປັ້ນນ້ຳແລ້ວ ເຮົາກະລົງມາຫາແຍງຕັກແຕນເນາະ ຫາຢູ່ຫາກິນຫັ້ນແຫຼະ. ມື້ເວັນນີ້ກະບ່າວຂວັນເພິ່ນໄປໃສ່ອັນເບັດທຸກຄົນ ໄປຕົກເບັດຫັ້ນແຫຼະເນາະ ໄດ້ປານິນນ້ອຍສີ່ຫ້າໂຕ ແລ້ວກໍມາໜຶ້ງກິນ ໜຶ້ງກິນແລ້ວ ແລ້ວກໍພາກັນລົງມາແຍງຕັກແຕນຕໍ່. <coughs> ມັນກໍເປັນນຳບາງບ່ອນເດ້ທຸກຄົນເອີຍ ຕັກແຕນກັບບ່ອນມັນ ບ່ອນມີມັນກະມີ ກໍໜຶ່ງກະເປັນເທົ່າໃດເນາະ ຄັນບ່ອນບໍ່ມີກະຫາຈົນເມື່ອຍກະບໍ່ເຫັນ. ເອົາອີກບາດອີກແລ້ວ.
โอ้ย เห็นนั่นแหละ บ่าวขวัญน่ะบ่เห็นทุกคน ย่างไปพู้น ใส่ละ น้องมวยยังเวียนลงไปลงมากับกอตัวเก่า เพราะว่ามันเบียน มันก็เต้นไปเต้นมาแถวเก่านี่แหล้ว สิไปไสเนาะทุกคน อย่าไปไกลกันติ จังได๋เอิ้นหาเพิ่นบ่ได้ยิน เจ้าบ่เห็นตั๊กแตนติ